ขนมจีนน้ำยาปูพริกแกงใต้เข้มข้นหอมๆร่อยๆมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ทำง่ายเข้มข้นร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ ได้เนื้อก้ามปูกับเนื้อปูส่งตรงมาจากชุมพรเหมือนเดิมค่ะว่าแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลย ขนมจีนน้ำยาปูแบบนี้จะขาดกระชายไม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆแอนก็นำกระชายมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ จากนั้นก็นำกระชายเทใส่เครื่องปั้นตามด้วยหางกะทิลงไป แล้วก็ปั่นกระชายให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆ ปั้นละเอียดหน้าตาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ไปตั้งหม้อกันเลย ใส่พริกแกงใต้ลงไป แล้วก็ตามด้วยกะปิลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหัวกะทิลงไป แล้วก็ละลายเครื่องแกงกับกะทิให้เข้ากันเลยค่ะ เครื่องแกงเผ็ดใต้แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหอมถูกใจมากๆ ผัดจนเครื่องละลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยกระชายที่เราปั้นลงไปได้เลยค่ะ กระชายปั้นแบบนี้จะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็ความเข้มข้นให้กับน้ำแกงขนมจีนของเราค่ะ พอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยเนื้อปูลงไปได้เลย วันนี้ก็จัดแบบหม้อเติบๆเนื้อปูจุกๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ คนเนื้อปูกับน้ำแกงให้เข้ากัน จากนั้นก็มาปรุงรสกันค่ะแอนก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไป สูตรนี้นะคะทั้งเข้มข้นแล้วก็หอมกระชายมากๆใครไม่เคยลองสูตรนี้แอนแนะนำเลยค่ะ ได้รสจามชอบแอนก็จะปิดท้ายด้วยใบมะกรูดลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับน้ำยาปูแบบเข้มข้นหอมๆร่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต้องเตรียมไปตักขนมจีนแล้วก็ผักแกล้มกันดีกว่า แอนก็เตรียมผักสดๆผักต้มแล้วก็ไข่ต้มไว้แล้วค่ะเพื่อนๆหวานแล้วก็ตักน้ำยาปูราดลงบนขนมจีนของเรากันเลย น้ำยาปูวันนี้เข้มข้นถึงเครื่องสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆเนื้อปูแบบจุกๆฟินๆกันไปเลย ตักใส่ถ้วยให้ดูความน่ากินของน้ำยาปูกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ เข้มข้นเข้มข้นน่าร่อยมากๆ เมนูวันนี้บอกได้คำเดียวเลยค่ะเพื่อนๆว่าร่อยจังหู้ค่ะ